เป็นรุ่นในตำนานเลยค่ะ เขาตั้งขายอยู่ที่ สามสิบสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นนะคะ นอกจาก Porsche Thailand นะคะ ขายรถใหม่แล้วเนี่ย ก็ยังมีรถมือสองนะคะ ที่มีให้ขายเหมือนกันค่ะ และวันนี้นะคะ ณัชชาจะพารีวิวรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สอง rs นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สอง rs นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าแว็บแรกที่เห็นเนี่ยด้านหน้าเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับตัว จี ที สาม rs เลยนะคะ ซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยค่ะว่าด้านหน้าฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะเป็นแบบวัสดุแบบคาร์บอน ซึ่งตัวรถเนี่ยทั้งคันเนี่ยเขาเนี่ยพยายามที่จะรีดน้ำหนักออกมาให้เบาที่สุด ซึ่งเขาเนี่ยทำได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมเลยนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับแรงม้าขุมพลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อย แรงม้า และ torque เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วก็ top speed เนี่ยอยู่ได้ถึง สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ ตามด้วยศูนย์ถึงร้อยเนี่ยทำได้สูงสุดถึง สองจุดแปด วินาทีเลยค่ะ ซึ่งด้วยน้ำหนักและสมรรถนะสูงแบบเนี้ยบอกเลยค่ะว่าเป็นรุ่นที่ตัวแรงมากๆนะคะ และจุดเด่นที่เราเห็นเลยนะก็คือไฟหน้านะคะ ก็คือยังคงความเป็นไฟหน้าแบบเจ้ากบเลยนะคะ เจ้าชายกบเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือตรง Porsche โลโก้ค่ะ ด้านฝากระโปรงหน้าเนี่ยเป็นแบบสติกเกอร์ คำถามคือ โอ้โห คันตั้ง สามสิบ กว่าล้าน ทำไมสติกเกอร์เป็นอย่างเงี้ย ทำไมต้องเป็นสติกเกอร์ด้วย ทำไมไม่ใช่เป็นแบบโลโก้เหล็กๆ เหมือนคันอื่นๆเขา เพราะอย่างที่บอกค่ะว่ารถ Porsche รุ่นเนี้ยเขาพยายามที่จะรีดน้ำหนักออกมาให้เบามากที่สุดนั่นเองค่ะ
เรามาดูในส่วนของการลู่ลมนะคะ ซึ่งลมเนี่ยจะเข้าตรงช่องดักอากาศด้านหน้าตรงนี้นะคะ ผ่านเข้ามาตรงซุ้มล้อเพื่อระบายความร้อนตรงดิสเบรก เพราะว่าเนื่องจากรถเนี่ยสมรรถนะสูงมากๆ เราจะต้องทำการระบายความร้อนเพื่อไม่ให้เกิดการ overheat นั่นเองนะคะ และส่วนของล้อตรงนี้นะคะ ก็เป็นล้อขอบ ยี่สิบ ลาย จี ที สอง rs Wheels นั่นเองค่ะ ซึ่งล้อเนี่ยก็จะเป็นแบบสีทองด้านๆนะคะ แล้วก็เบรกเนี่ยเป็นคาลิปเปอร์เบรกสีเหลืองเป็นเบรกเซรามิกเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็น อ่า เขาเรียกว่า center lock นะคะ เป็นรุ่นพิเศษนั่นเองค่ะ ยางนะคะก็เป็นยางของมิชลินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตรงช่องคีบดักอากาศด้านข้างนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบวัสดุคาร์บอนนั่นเอง อย่างที่บอกค่ะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเขาพยายามรีดน้ำหนักออกให้เบาที่สุด ซึ่งลมเนี่ยเขาจะผ่านเข้ามาตรงนี้นะคะ ผ่านมาตรงถึงช่อง อ่าเขาเรียกว่ากระจกด้านข้าง ซึ่งเป็นวัสดุคาร์บอนเหมือนกัน โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่เห็นนะคะว่าในส่วนส่วนเนี้ยเขาก็ทำคาร์บอนด้วย ซึ่งเขาเนี่ยก็เก็บรายละเอียดไว้ได้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาถัดไปเลยค่ะ หลังจากผ่านการลู่ลมทางนี้แล้วนะคะ ก็จะเข้ามาที่ช่อง Air Intake ด้านข้างนั่นเองค่ะ ซึ่งวัสดุตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันค่ะ และลมเนี่ยจะเข้าไปเพื่อระบายความร้อนเข้าสู่ห้องเครื่องยนต์ นะคะ ก็คือจะเข้ามาในตรงจุดๆนี้ ค่ะ ซึ่งตรงห้องเครื่องตรงนี้นะคะ ก็คือก็เป็นแบบคาร์บอนเหมือนกัน แล้วก็มีโลโก้ Porsche นะคะ เป็นสีดำ ค่ะ แล้วมาในส่วนของล้อหลังนะคะ ล้อด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นล้อขอบ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกับ เก้าเก้าสอง เลย ล้อหน้า ยี่สิบ ล้อหลัง ยี่สิบเอ็ด ซึ่งยางตัวนี้เป็นยางมิชลินนะคะ สามสองห้า สามศูนย์ แซด อาร์ ยี่สิบเอ็ด เรามาอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะสำหรับสปอยเลอร์ด้านท้ายของ จี ที สอง rs นั่นเอง ซึ่งใครเห็นเป็นต้องชอบเลยค่ะ สปอยเลอร์ด้านท้ายนี้นะคะ เข้ามาแต่งไว้สวยๆหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ ตัวสปอยเลอร์ด้านท้ายเนี่ยเป็นวัสดุแบบคาร์บอน ซึ่งเขาเนี่ยออกแบบมาเพื่อสร้างแรงกดมหาศาล กับตัวรถเนี่ยหรือเรียกว่า downforce นั่นเองค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยรถทั่วๆไปที่ไม่มีสปอยเลอร์ด้านท้ายเนี่ย เวลาเข้าโค้งเนี่ย อาจจะเกิดมีโอกาสท้ายออกได้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นรถที่สมรรถนะสูงมาก จึงจะต้องมีสปอยเลอร์ด้านท้ายใหญ่ๆแบบเนี้ยเพื่อสร้างแรงกดมหาศาล ซึ่งเวลาเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเนี่ยจะแน่นเกาะถนนได้ดีมากๆเลยค่ะ เรามาส่วนของไฟท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ ไฟท้ายเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นไฟท้ายแยกทั้งสองฝั่ง ซึ่งจะเหมือนกับรุ่นตัว เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง นะคะ และตรงนี้คือจะเป็นโลโก้ จี ที สอง rs ซึ่งเป็นโลโก้แบบสีดำ นะคะ เป็นสติกเกอร์อีกแล้ว ก็คือพยายามรีดน้ำหนักออกให้เบาที่สุดนั่นเองค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นท่อนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็น signature ของ Porsche อยู่แล้วนะคะ ส่วนของฝาถังน้ำมันด้านขวาด้านหน้านะคะ รถสปอร์ตทุกรุ่นของ Porsche เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ฝาถังน้ำมันก็คือวิธีเปิดก็กดเปิดอย่างนี้เลย นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นฝาถังแบบอลูมิเนียมนะคะ มีคำว่า Porsche นั่นเอง เติมน้ำมันนะคะ ก็คือเป็นเติมน้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า นะคะ เติมได้เลยค่ะ เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สอง rs นะคะ ก็คือตัวเครื่องจะอยู่ที่ สามจุดแปด ลิตรนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องบ็อกเซอร์หกสูบ เป็นเครื่องวางหลังขับเคลื่อนสองล้อหลังนั่นเองค่ะ ซึ่งแรงม้าเนี่ยเขาจะให้พละกำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อย แรงม้า และแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่ง top speed เขาเนี่ยทำได้สูงสุดถึง สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็หลังคาค่ะ หลังคาเนี่ยก็จะคือจะเป็นหลังคาวัสดุแบบแมกนีเซียม แล้วก็ตรงสองฝั่งเนี่ยก็คือจะเป็นลายคาร์บอนนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็คือจะให้ความสวยซึ่งมันรับกับตัวฝากระโปรงหน้าที่เป็นลายคาร์บอนนะคะ แล้วโครงด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นตัว อาร์ เอส นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ภายในตัวรถ จี ที สอง rs นะคะ ความรู้สึกแรกในการนั่งต้องบอกเลยค่ะว่านั่งค่อนข้างสบายเลย เพราะว่าเบาะ Full Bucket Seat เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะรับกับ body ของผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็พวงมาลัยตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นพวงมาลัยแบบ Alcantara ซึ่งให้ความนุ่มเบาสบายนะคะ แล้วก็วัสดุตรงนี้ภายในเราจะเห็นรอบๆได้เลยว่าจะเป็นวัสดุแบบคาร์บอนนั่นเองค่ะ ในส่วนของตรงรถสปอร์ตตรงนี้จริงอยู่ที่มันดูเหมือนเป็นรถแข่งดิบๆ แต่เขาก็ยังมีที่วางแก้วน้ำให้ ก็คือวางได้สองใบเลยนะคะ เหมือนกับรุ่น Cayman เจ็ดแปด Cayman ก็มีค่ะ แล้วก็เกียร์เนี่ยก็คือจะเป็นเกียร์ พี ดี เค เจ็ด Speed นั่นเองนะคะ และฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของการเปิดปิด Sport Exhaust ปรับความ firm ของโช้คนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็น Sport Chrono Package ซึ่งเป็นนาฬิกาหรือว่า Signature ของ Porsche เนี่ยต้องมี ซึ่งเวลาลง track ลงสนามแข่งเนี่ย คือจะใช้ตัวนี้เป็นการ Record นะคะ เวลาเราลงสนามแข่งเนี่ยสามารถ Record ได้ แล้วก็หัวเบาะตรงนี้นะคะ ก็คือเขาก็จะเป็น มีเย็บตรงโลโก้ที่เป็น Weissach อาร์ เอส ซึ่งเขาเป็นชุดแต่ง Weissach นั่นเอง ด้านท้ายนะคะก็คือจะเป็น roll bar นะคะ ซึ่งด้านท้ายเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่านั่งไม่ได้นะคะคำถามคือมีไว้ทำไม ไว้ในส่วนของตรง roll bar เนี่ย เขาเนี่ยทำมาเพื่อว่าหากเกิดพลิกคว่ำขึ้นมาเนี่ยตัว roll bar ตรงเนี้ยเขาจะค้ำไว้เพื่อไม่ให้ตัวหลังคาเนี่ยบุบพับลงมาให้โดนผู้โดยสารนั่นเอง ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยเขาให้ความปลอดภัยที่สูงมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารถสมรรถนะสูงแบบเนี้ยเวลาลงสนามแข่งเนี่ยเขาต้องมีเพื่อความ safety นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีถังดับเพลิงด้วยนะคะ ก็มีให้เลย ก็คือจะวางตรงฝั่งตรงผู้นั่ง แล้วก็ในส่วนของประตูนะคะ เราจะเห็นได้เลยค่ะว่าประตูด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบคาร์บอน แล้วก็ที่จับประตูเนี่ยจะเป็นแบบเชือก อีกแล้วเหรอ โอ้โห รถคันละสามสิบกว่าล้านทำไมประตูเป็นเชือกเนี่ย อย่างที่บอกค่ะว่าเขาพยายามรีดน้ำหนักออกมาให้เบาที่สุด ต้องเน้นต้องย้ำเลยนะคะ แล้วก็ลำโพงนะคะ ก็คือจะเป็นลำโพง Bose นั่นเองค่ะ ที่เขาให้มา ซึ่งภายในเนี่ยเขาก็ทำออกมาให้ดูสปอร์ตมากเลย ก็คือจะเป็นแบบ สีดำแดงเป็น two-tone นะคะ เดินด้ายแดงด้วยนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าคู่ควรต่อการครอบครองอย่างมากเลย เพราะออปชันนั้นนะคะ จัดเต็มมากๆเลยนะคะ และพูดถึงในส่วนของเบาะนะคะ เบาะเนี่ยเป็นเบาะแบบ full bucket seat ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะไม่สามารถปรับเอนได้นั่นเอง แต่ว่าเขาเนี่ยจะมีฟังก์ชันก็คือสามารถที่จะปรับสูงต่ำได้นะคะ เป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังก็คือจะเป็นแบบ manual นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยจริงอยู่ที่ว่า full bucket seat เนี่ยเบาะดูบางมากดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าเบาะเขาเนี่ยมีระบบเป็น Airbag ด้วยนะคะ ซึ่งต้องชื่นชมเลยค่ะว่าเขาเนี่ยออกแบบระบบความปลอดภัยที่สูงมากๆเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการพาชมรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง GT สอง RS นะคะ พูดเลยค่ะว่า เหมาะแก่การครอบครองอย่างมาก เพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถรุ่นพิเศษ และเป็นรถรุ่นตัวแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมานะคะ เพราะว่าอยู่ถึง เจ็ดร้อย แรงม้าเลย และราคาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยพูดเลยค่ะว่าน่าครอบครองอย่างมาก หากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถมือสอง รถใหม่ สามารถติดต่อณัชชาได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะ และคลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ